สวัสดีครับ เคยรู้สึกแบบนี้กันไหมครับ ว่าชีวิตเราเนี่ยมันมักจะมีเรื่องที่คาดไม่ถึงเข้ามาเสมอเลย วันนี้เราจะมาคุยกันถึงมุมมองใหม่ๆ ที่อาจจะเปลี่ยนความไม่แน่นอน ให้กลายเป็นสิ่งที่มีพลังที่สุดในชีวิตเราไปเลยก็ได้ครับ เคยไหมครับ แบบว่าวางแผนทุกอย่างมาอย่างดี เป๊ะทุกกระเบียดนิ้วเลยนะ แต่สุดท้ายแล้วชีวิตกลับมีบทละครเป็นของตัวเองซะงั้น ไอ้ความรู้สึกแบบนี้นี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่เราจะมาเจาะลึกกัน
โอเคครับ งั้นเรามาย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้นของความรู้สึกวูบโหวงนั้นกันดีกว่า คือไอ้ moment ที่แผนที่ชีวิตที่เราตั้งใจวาดมากับมือ ถูกฉีกทิ้งไปต่อหน้าต่อตาเลย
ทุกอย่างมันเริ่มต้นจากการที่เราต้องยอมรับความจริงข้อหนึ่งที่มันโคตรจะเจ็บปวดเลยครับว่า แผนอะคือสิ่งที่เราควบคุมได้ แต่ผลลัพธ์มันไม่เคยอยู่ในมือเราเลย นี่แหละครับคือวินาทีแรกที่เราต้องยอมรับว่าอำนาจควบคุมที่เราคิดว่าเรามี จริง ๆ แล้วมันอาจจะไม่ใช่ทั้งหมด ความรู้สึกตอนนั้นมันเคว้งมากเลยนะคะ คือมันเหมือนกับเรากำลังนั่งทำข้อสอบ ที่เรารู้ทั้งรู้ว่ามันไม่มีเฉลยอะค่ะ มันเป็นบททดสอบใจที่โหดมาก ว่าจะลุกขึ้นสู้ต่อไหม ทั้งๆที่มองไม่เห็นทางข้างหน้า หรือจะยอมแพ้อยู่ตรงนั้นแหละ ทั้งหมดที่ว่ามันเนี่ย มันคือพายุอารมณ์ที่ซัดเข้ามาเต็มๆเลยครับ พอแผนพังปุ๊บ เราก็เหมือนเรือลำเล็กๆ ที่หลงทางอยู่กลางทะเลมืดๆ แล้วคำถามเดียวที่มันตะโกนอยู่ในหัวก็คือ จะยอมจม หรือจะหาทางไปต่อ แต่แล้วในตอนที่รู้สึกว่าทุกอย่างมันมืดมนที่สุด มันก็มีจุดเปลี่ยนเกิดขึ้นครับ เป็นจุดที่มุมมองต่อความไม่แน่นอนเนี่ยพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลย แล้วก็ได้เจอกับของขวัญที่ซ่อนอยู่ในเรื่องที่เราไม่เคยคาดคิดมาก่อน และนี่แหละค่ะคือหัวใจของการเปลี่ยนแปลงเลย จากที่เราเคยมองว่าความไม่แน่นอนมันคือศัตรูที่เราต้องสู้ ต้องเอาชนะให้ได้ กลายเป็นว่าเราเริ่มเห็นมันเป็นเหมือนครูคนหนึ่งเป็นครูที่เงียบๆนะ แต่กำลังสอนบทเรียนที่ล้ำค่าที่สุดให้เราอยู่ ทีนี้นิยามของคำว่าความไม่แน่นอนมันเลยเปลี่ยนไปหมดเลยครับ มันไม่ใช่หลุมดำที่น่ากลัวอีกต่อไปนะ แต่มันกลายเป็นเหมือนพื้นที่ว่าง เป็นช่องว่างที่ชีวิตใช้ส่งของขวัญมาให้เรา ของขวัญที่แผนเป๊ะๆของเราไม่มีวันให้ได้ แล้วของขวัญพวกนี้มันมาในรูปแบบที่เราคาดไม่ถึงเลยนะ บางทีก็เป็นโอกาสสำคัญที่โผล่มาในวันที่เราคิดว่า โอ๊ยไม่พร้อมเลย หรืออาจจะเป็นการได้เจอใครสักคนโดยบังเอิญ แล้วคนคนนั้นก็เปลี่ยนชีวิตเราไปเลย หรือบางทีนะ มันคือการได้ค้นพบเส้นทางที่มันใช่สำหรับเรามากกว่าเดิมซะอีก และสุดท้ายนะ เราก็ได้เข้าใจว่า เออว่ะ ชีวิตที่มันเดาได้ทุกอย่าง มันคงจะน่าเบื่อพิลึกเลยเนอะ พอเราเริ่มมองเห็นของขวัญพวกนี้ใช่ไหมครับ สิ่งที่ตามมาก็คือ เราได้ค้นพบว่าหัวใจเรามันแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย เป็นความแกร่งที่มันไม่ได้มาจากการฝืนนะ แต่มาจากการยอมรับและโอบกอดความไม่แน่นอนเนี่ยแหละ มันมีคำเปรียบเทียบอันหนึ่งที่ผมว่าเห็นภาพมากๆเลยครับ เขาบอกว่าความไม่แน่นอนเนี่ย มันไม่ได้เข้ามาเพื่อทำลายเรานะ แต่มันเข้ามาเพื่อบังคับให้เราต้องหยั่งรากให้ลึกลงไปอีก เหมือนต้นไม้ใหญ่ที่เจอพายุอะครับ ยิ่งลมแรงเท่าไหร่ รากก็ยิ่งต้องยึดดินให้แน่นขึ้นเท่านั้น แล้วความแข็งแกร่งที่ว่าเนี่ยมันก็ค่อยๆ สร้างขึ้นมาทีละชั้นๆเลยครับ สเต็ปแรกเลยคือการที่เราได้ค้นพบตัวตนที่แท้จริงของเรา ได้เจอทั้งความกล้าที่ซ่อนอยู่ แล้วความกลัวที่อยู่ลึกสุดใจ พอเรารู้จักตัวเองดีขึ้นแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะกล้าพอที่จะปล่อยวางเรื่องอนาคต แล้วหันมาอยู่กับปัจจุบันได้อย่างเต็มที่จริง ๆ และสุดท้ายสองอย่างนี้แหละครับ ที่มันหล่อหลอมให้เรามีหัวใจที่ยืดหยุ่น หัวใจที่พร้อมจะปรับตัวไปตามสถานการณ์ ไม่ใช่ยึดติดกับแผนเดิมๆอีกต่อไป และจุดพีคที่สุดเลยนะ คือการได้ตระหนักว่า เฮ้ย ท่ามกลางความไม่แน่นอนทั้งหมดในโลกใบนี้ มันมีสิ่งเดียวที่แน่นอนและเป็นของเราจริง ๆ นั่นก็คือความพยายามที่เราลงมือทำ ไม่มีใครเอาสิ่งนี้ไปจากเราได้เลย และแล้วบทสรุปของการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนี้ ก็คือการที่เราเรียนรู้ที่จะเลิกต่อต้าน แล้วหันมาเต้นรำไปกับจังหวะของชีวิตอย่างมีความสุข คือแทนที่จะไปฝืน ไปขวางจังหวะของชีวิต เขากลับเรียนรู้ที่จะพลิ้วไปกับมัน เพราะเอาเข้าจริงแล้ว คนที่ปรับตัวตามจังหวะได้เก่งที่สุด ก็คือคนที่จะมีความสุขได้ง่ายที่สุดใช่ไหมหรอครับ พอคิดแบบนี้ได้ปุ๊บ โอ้โห วิถีชีวิตมันเปลี่ยนไปเลยครับ ชีวิตมันไม่ใช่แผนที่ที่ต้องเดินตามเป๊ะๆอีกต่อไปแหละ แต่มันกลายเป็นการเดินทางที่ไม่มีแผนที่ที่โคตรจะน่าตื่นเต้นเลย ทุกๆเช้าที่ตื่นมามันเหมือนกับการเปิดหน้ากระดาษเปล่าๆ ความไม่แน่นอนไม่ใช่เรื่องน่ากลัว แต่มันคือพลังที่คอยผลักเราไปข้างหน้า ไม่ให้เราหยุดนิ่งอยู่กับที่ และที่สำคัญที่สุด มันคือเครื่องปรุงที่ทำให้ชีวิตเรามีรสชาติ ไม่จืดชืด มันมีภาพเปรียบเทียบสุดท้ายที่ผมว่ามันสรุปทุกอย่างได้ดีมากๆเลยนะ เขาบอกว่าความไม่แน่นอนก็เหมือนคลื่นในทะเล เราต้านมันไม่ได้หรอก แต่ถ้าเราเรียนรู้ที่จะโต้คลื่นไปกับมันนะ คลื่นลูกนั้นแหละ อาจจะพาเราไปถึงชายฝั่งที่สวยงามกว่าที่เราเคยจินตนาการไว้ซะอีก และนี่ก็คือคำถามที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้เราได้กลับไปคิดกันดูนะครับ ในเมื่อคลื่นลูกต่อไปของชีวิต มันกำลังจะมาถึงแน่ๆ แล้วชายฝั่งที่สวยงามแห่งไหนกันนะ ที่มันอาจจะกำลังรอพาเราไปเจออยู่